มากิน เต้าหู้ไข่ยายจะยายจะทอดก่อนเด้อจ้ะทอดก่อนแล้วยายก็ค่อยยายก็เฮ็ดเป็น เฮ็ดอาหาร เวลาหกหมื่นนาทีก็บ่ลดเด้อจ้ะเพิ่นขึ้นให้ ใครอยากเฮ็ดกับข้าวคือยายเป็นแม่ศรีเรือนเนาะ เพิ่นเพิ่นมอบมอบหน้าที่ให้เฮา จ้ะ ไล่มื้อวานกับมื้อ เปิดไล่มื้อวานนี่เลยจ้ะเวลามันก็บ่ลง ครับเจ็ดโมงกว่า ช่วงนี้เฮาเพื่อนๆก็จับมือกันไปเนาะจ้ะคุณยายเนาะ จับมือกันไป เมื่อเช้านี่ได้ยินว่าเจ็ดโมงยายก็ไป ขอบคุณด้วยจ้าไข่นอเข้ามาแวบๆ ตอนเช้านี่พอท่านได้ไปหาเพื่อนคนใดอยู่จ้าพี่น้อง เห็นคุณยายอยู่หาดจอมเทียนแล้ว อิจฉาคุณยายเนาะ เพราะว่า เก่งมากเลยค่ะจ้า <laughs> อัน เป็นเป็นแม่เนาะจ้ะ เอาไฟโทรเขามาตอนนี้ อันนี้ยายจะรีด ไล่ไหลเลย <laughs> กรอบดีดีจ้ะคุณยาย เนี่ยกิน แบบเฮ็ดใหม่ๆยายบ่ฮู้เนาะยายก็ลง ยายบ่ฮู้เดือนแรกยายก็ลงตั้งแต่คลิปเลี้ยวจ้ะ เฮ็ดไปแล้วสี่ข้อขาดอีกข้อหนึ่งว่าสั่นว่า เดี๋ยวมื้อแลงยายจะให้ลูกๆเบิ่งให้อยู่จ้ะ อยู่คนเดียวตำ ใช่ เฮ็ดกับข้าวก่อนจ้ามื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆจ้ะ เฮ็ดสองเมนูจ้ะ แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวยายก็จะเอามาทอดทอดไฟอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้องทอดไฟกลางนะจ้ะบ่ต้องทอดไฟแห้ง ลง บัดเนียนพอเพิ่นมาเก็บเก็บอันเวลานี่เพิ่น ยายก็เลยบ่มี นี่จ้ะ เฮ็ดเป็นแม่บ้านเนาะจ้ะเฮ็ดแต่กับข้าวกับเต้าหู้จ้ะเต้าหู้ไข่ ยายจะเอาไปทอดก่อน พอพอแต่เปิด <coughs> แบบ เฮ็ดเค้ก เพราะว่ามื้อวันเสาร์จะไปวันเกิดยายอยู่หัวหินเนาะจ้ะ กะจะเฮ็ดเค้กไป อันนี้จะล่องแป้ง จ้ะมีดมีหยังที่จะเฮ็ดยายกับบ่ให้เพิ่นเห็น ใครจะเฮ็ด กลับมาสายจ้ะก็ได้ แบบฉุกละหุกแน่ คุณยายกินข้าวแล้วบ่จ้า เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เอาผ้าลงถัง ผ้าลงปั่น <laughs> นี่ สถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะจ้ะยาย ยังยังบ่ทันได้เคยไปเลยจ้ะงามเนาะ มื้อนี้จะมีเมนู จอมเทียนจ้ะอ๋อ กลับมาสายจ้ะก็ได้ แบบฉุกละหุกแน่ คุณยายกินข้าวแล้วบ่จ้า ชวนคุณยายกินน้ำ บ้านนี้โดนๆค่อยตำบักฮุงบอด เพิ่นบอกให้ยายตั้งค่ารับเงินเพิ่นว่า มันมีอยู่หาหาขอยายเป็นแผ่นเกี้ยว อร่อยเลิศค่ะจ้าคุณยายละมุน <laughs> ยังไงจ้าคุณยาย เวลาลดบ่จ้า ยายยายไหลมาเวลา เพราะว่าช่วงพ่อใหญ่เพิ่นเลิกงานมากเพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดใหม่ๆยายบ่ฮู้เนาะยายก็ลง ยายบ่ฮู้เดือนแรกยายก็ลงตั้งแต่คลิปเลี้ยวจ้ะ แต่ว่าวันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์สามมื้อ ยายจะไล่ธรรมดา คอยคอยอันนี้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ที่ยายเตรียมไว้จ้ะ โมโมหูว่าเพิ่นให้ตั้งค่ายตรงใดอีกแน่จ้ะ จ้ะ มือมือนี้แม่น้องเอเชียไปไปซอยญาติไปซอยญาติยกยกบ้านใหม่ขึ้นบ้าน มือนี้มัดไล่สดคือเจ้า ไว้คือกันกับยายนี่เด้อจ้า เฮาจะผัดผักเฮาก็ซอยผักเรียบร้อย คือยายจะตำบักหุ่งนี่จ้ะยายจะตำบักหุ่ง ผัดผัก รวมใส่เต้าหู้ไข่จ้า เพราะว่าพวกน้ำพวกน้ำกาแฟน้ำโอเลี้ยงน้ำอีหยังนั่นสิจ้ะกับพากันเฮ็ดเอง <laughs> พอพอแต่อันเปิดกล้องไล่เปิดกล้องไล่พ่อใหญ่ เอ ไอ เพิ่นก็บ่ได้หักคะแนนเด้ออยากคุณยาย นี่ เพราะว่า มื้อวานนี้ยายเข้าไปช่องเพื่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดมานำกันเพิ่นไล่ ลง บัดเนียนพอเพิ่นมาเก็บเก็บอันเวลานี่เพิ่น ยายก็เลยบ่มี คอมเมนต์บอกยายในเด้อจ้ะเพราะว่ายายไปไปหาสองมื้อแล้วจ้ะบ่พอบ้านจ้ะ เด็กน้อยบ้านนี้มักกินเกี๊ยวจ้ะมักกินเกี๊ยว ทอดห่อเกี๊ยวทอดจ้ะ มากินน้ำย่ายด้วยจ้ะมื้อนี้ นี่ จ้า ยายยายส่งล่อได้เลยจ้ะ เพราะว่า ปีนี้บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดเค้กใดจะเฮ็ดล้างเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆบ่ได้ยากจ้ะทุกปีนี้ต้อง เฮ็ดเป็นสั้นคือเพิ่นเฮ็ดขายนี่จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นยายจะเฮ็ดเมนู แซ่บๆให้พี่น้องกินอีกเมนูหนึ่ง ผู้ มื้อเช้านี่ยายกะทั้งว่าโอ้ยแม่น แม่นเพิ่นให้ยายต